ลุงตอนนี้เป็นไงลง <IS> เขามีอาการเป็นไงครับกิน <IS> ข้าวไม่ได้มาสามวันแล้วแล้วอันนี้มีอาการเป็นยังไงอ่าครับ <c oughs> ลากออกมาอาบน้ำครับผม ใส่เสื้อกลวแข่ห้วยยิดหมดนุ่วเย้เฉยกันนะคือ,อมีอาการอ่อนแรงนะครับออแล้วก็ กินข้าวไม่ได้มาสามวันแล้วครับผมเขามีโรคประจำตัวอะไรอีกไหม่โรมเพราะว่า้วเขาเป็นเนี่ยประสาทเนี่ยไอ้สมองเนี่ยเนนะมาเลยใช่ไหม มื่ลุงอยู่เฉยก่อนอยาอยู่เฉอยู่เฉยอกให้เลยม่มีไม่มีไม่มีบอกเมืองบอกว่าบอกว่าเลแย์แปดศูนย์หสามเก้าสองเจ็ดห้าคุณลบดาวหกแปดสามร้อยเก้าแปสิบหกนอะไรอีแปดูนย์หกหกสามเก้าองเจ็โอเคไหม คนป่วยชื่ออิศักดิ์ถูกต้องไหมใช่ถูกต้องค่ะโุณครับผูกครับแล้วค่ะุณลบดาวนะญาตคุณลบดาว0 8วแปดศูนย์สเก้าสห้าเปียนโอเคนะข้อมูลน่าจะอยู่ว่ามูลอดนิ้ที่ได้ยังนี่ได้ยังจดเสรยงจบแล้วจ้าจบแล้วหมอค่อทำตัะ ค่อยๆกระดกใช่ครับขาขาทไมยืดแป๊บหนึ่งนะขามันงาไม่ได้งานขามจะเป็นอะไรขึ้นมาครับผม